ห่างไมค์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเสียงมันเหมือนลำโพงจะแตก โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Mr. Champion Brownie นะครับเจ้าเก่าขาประจำเหมือนเดิมวันนี้มาอยู่ในเกม AudioSurf กันนะ วันนี้ก็ มาเล่นเกมชิวๆมาได้ชิวๆกันพอดีเซ็งๆไม่รู้จะเล่นอะไรหลังไปเล่น Audition มา ใครอยากรู้ว่าผมตัวผมชื่ออะไรก็ไปดูในเฟซเอานะ ผมมีอยู่ตรงช่อง About Me โอเค วันนี้มาเล่น M เพลง dance ของ MK ไป ลุย Check it out now ถ้ามันขึ้นอันโนขอโทษด้วยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ description แล้วกัน
One, two, three, four.
โอ้สวัสดีครับอยู่กับผมดีเจแชมเปี้ยนครับเย่เย่ฮิปฮิปเย่เย่ว้าวดีเจแชมเปี้ยนมาแล้วครับไม่ได้มาจากห้องนายแอดไม่ได้จาก TS นะครับผมดีเจแชมเปี้ยนจาก YouTube ครับอ้าวเฮ้ยอะไรวะ ไม่ต้องมาสอนให้พอเมื่อกี้มันขึ้นสอนอะไรไม่รู้ช่างเหอะช่างเหอะเย่ เย่โอ้โอ้โอ้หินบล็อกบล็อกบล็อกเฮาเยอะโอ้โอ้โอ้ my god my god god โอ้โอ้ no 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 โอ้ชัว ฮิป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 เอ้าซ่อมแล้วกู เย่ เฮ่ เย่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 ฮิปฮิปฮิปว้าวว้าวว้าวเอานี่ก็ลืมซ่อมอีกเวนละตือ ฮิปฮิปโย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  ยาวไปยาวไป เย่ ยาวไปพี่น้องครับยาวไป ยาวไปยาวไปพี่น้องครับ เฮ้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 ฮิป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 เย่เฮ้เอ้ย yo what's up โหใช้ Bandicam นี้ถ่ายไปด้วยปรับ720ไปให้มันถ่ายให้ได้700 720 HD เนี่ย HD จัดหนักกันไป เย่ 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 เย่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 เฮ้เฮ้ฮิปฮิปเย่ ฮิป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  ฮิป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 เย่เฮ้ เฮ้ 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 เฮ้เฮ้เอาซ้อมอีกแล้ว เย่เย่ เย่ เย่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 โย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 ยืดยืดยืดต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 ืด ไม่หันไม่ทัน โทษโทษ Beatbox ไม่ดี จะมาทดปีทดลอง เฮ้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 ฮิปฮิปโย โย Yeah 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 come on now. Hey yo, what's up? Come on, come on now, yo man, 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 yo man. ยาวไปยาวไปพี่น้องโอ้เพลงจบแล้วนี่หว่าตรึดโย โอเค จบแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ข้างหน้าไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย